ย่างเล่นครับพี่น้อง ย่างมาแต่พู้น พู้น บ้านคน ป๊าดพี่น้อง ผักบุ้งแหม มีแต่ยอดใหญ่ๆ ยอดงามๆ หมดโลด ปาดโธ่ งามอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งผักบุ้งใบบักใหญ่ส่ำฝ่ามือเว้ย มันจะไปผัดแซ่บเนาะ เบิ่งยอดแต่ละยอดเนาะ ยอดบักใหญ่แหม อ่อนๆ เลย เป็นแต่ผัดแซ่บ นะครับ อันนี้ก็วัดดาวเรืองครับพี่น้อง วัดดาวเรือง ป๊าดโธ่ มึงไงผักบุ้งมันจะยอดใหญ่ ส่ำฝ่ามือโลดใบก็ได้ โอ้ เป็นตาผัดแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ